สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจ วรปัฐนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook รวมถึง TikTok ด้วยเนี่ยยังไงฝากทุกคนติดตามหน่อยนะครับ ใน 2 ช่องทางนั้นเนี่ยผมเน้นเป็นพิเศษเลย ยิ่ง Facebook เนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเองจะทะลุ 13,000 คนแล้ว ผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยวันนี้ครับก่อนไทยลีกจะเตะเนี่ยฝากเพื่อนๆใน YouTube ช่วยไปกดใน Facebook ของผมด้วยละกันเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เอาไว้ใต้คอมเมนต์ของทุกคลิปหลังจากนี้ในทุกๆวันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามก็เริ่มต้นมาคงต้องพูดถึงเรื่องของเกมไทยลีกเมื่อวานเตะกัน3คู่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คู่ที่น่าสนใจมากนักเกี่ยวกับเกมในหัวตารางแต่สำหรับผมเนี่ยมันมีความหมายมากนะครับในการมองถึงสถานการณ์ในการตกชั้นซึ่งเริ่มจะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างขอนแก่นทีมอันดับที่15หรือว่ารองสุดท้ายที่ตอนนี้แพ้มา3เกมติดแล้วนะครับเปิดบ้านเจอกับระยองอันดับ13ที่เสมอในเกมลีกมา2นัดหลังสุดและตอนนี้ก็โดนทีมในโซนแดงคือทีมในโซนหนีตกชั้นเนี่ยทำแต้มไล่จี้มาติดๆเหมือนกันโดยทั้ง2ทีมเนี่ยเรื่องของเกมรับมีปัญหาทั้งคู่เลยนะครับอย่างเจ้าบ้านจงอางผยองเนี่ยก็เสีย10ลูกจาก3เกมหลังสุดเช่นเดียวกับระยองที่แผงหลังเนี่ยเวลาออกไปเยือนจะเจอปัญหานะครับเสียประตูมากกว่า1ลูกทุกนัดแล้วก็แพ้รวดในเกมเยือนมา5นัดติดต่อกันโดยเกมเดียวที่พวกเขาสามารถบุกไปเก็บแต้มได้ในฐานะทีมเยือนก็คือนัดที่บุกไปชนะ BG ในช่วงต้นซีซั่นนั่นแหละครับและที่เริ่มต้นดูสะดุดตาเลยก็คือในซุ้มมานั่งสำรองหรือว่าในเขตเทคนิคเนี่ย เจ้าบ้านขอนแก่นยูเปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับหลังจากที่แยกทางกับเซอร์ดานเทโรวิชก็คือหายไปแบบเงียบๆไม่ได้มีการประกาศโฉงชางในเพจของสโมสรแต่แฟนบอลวงในเนี่ยเขาก็รู้กันดีซึ่งถ้าจะว่าไปเนี่ยก็ไม่ได้อาลัยอาวรณ์นะครับเพราะว่าผลงานเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยซึ่งปกติเนี่ยผมไม่ค่อยพูดแบบนี้นะครับแต่ผมพูดแทนใจของแฟนบอลที่เขาตั้งใจไปเชียร์ขอนแก่นยูและเขาอยากให้เกมในบ้านเนี่ยเป็นเสน่ห์และเป็นจุดเด่นซึ่งก็เป็นอาวุธหลักที่ทำให้ขอนแก่นเนี่ยรอดตกชั้นในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือนผลงานก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันดูแล้วก็ยังไม่มีมาตรฐานและก็เล่นกันด้วยอาการติดๆขัดๆทั้งคู่นะครับมีจังหวะฟาวล์ตัดกันค่อนข้างบ่อยและเกมเนี่ยก็ดึงกันช้าคือเป็นฟุตบอลไทยในฝันที่คนไม่อยากดูครับว่ากันตามตรงต่างฝ่ายต่างกังวลแล้วก็ไม่อยากเสียประตูก่อนบทจะต้องการคุณภาพในการออกบอลจ่ายบอลก็เสียกันง่ายๆซึ่งบางทีเนี่ยเสียบอลตั้งแต่แดนหลังเลยนะครับดังนั้นจะไปหวังอะไรกับการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายถ้าเกิดการออกบอลบิวอัพเกมหรือการสร้างเกมตั้งแต่พื้นที่แดนแรกเนี่ยยังมีอาการไม่มั่นใจหรือว่ามีความกดดันแทรกอยู่ตลอดแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมีจุดเปลี่ยนครับแล้วก็เป็นประตูเดียวในเกมนี้เลยจากการยิงเข้าไปของเรียวมาอิโตะลูกนี้ต้องชื่นชมนะครับว่าการเซตบอลของระยองเนี่ยอาศัย timing ตามที่ซ้อมมาเลยเพราะว่าขอนแก่นเนี่ยขยับเข้าถึงบอลช้าตั้งแต่หน้าลายเกมรับของตัวเองซึ่งจังหวะในการทิ่มเข้าไปหน้าลายเนี่ยตรงนั้นแหละครับคือลูกซ้อมที่พวกเขาเตรียมมาเพราะว่าเห็นเลยว่าทำชิ่งจังหวะเดียวแล้วก็พยายามเปลี่ยนทิศทางการเล่น ไปที่เรียวมาอิโตะซึ่งสัมผัสแรกเนี่ยได้เปรียบนะครับแม้ว่าเดียโก้หรือแลนดิสจะพยายามเข้าถึงบอลแต่ไม่ทันเพราะว่าเรียวมาเนี่ยเลือกจังหวะในการจบสกอร์ทันทีก็เป็นการฉวยโอกาสเล่นที่เข้าทำกันอย่างสวยงามแล้วก็เหมาะสมนะครับที่จะได้ประตูหลังจากนั้นก็มีจังหวะเพียงแค่หวาดเสียวเพราะว่าขอนแก่นเองเนี่ยก็ไม่ได้เจาะเข้าไปแบบกดดันต่อเนื่องจะมียิงไกลบ้างแต่มันก็ยากนะครับที่จะเข้าก็กลายเป็น3แต้มของระยองในการบุกมาชนะในแมตช์ที่ถือว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเป็นทีมในกลุ่มที่ต้องหนีตกชั้นเหมือนกันดังนั้นการชนะแบบนี้กลับไปเล่นในบ้านก็สบายในช่วงเลข2และก็จะทำแต้มทิ้งห่างทีมในกลุ่มเรดโซนแบบสบายใจได้อีกส่วนสถิตินะครับรายละเอียดในการครองบอลเนี่ยดูระยองจะดีกว่าเล็กน้อยแต่การสร้างโอกาสยิงเท่ากันนะครับคนละ11ครั้งซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยตลอด90นาทีขอนแก่นยิงตรงกรอบไป3ส่วนระยองยิงตรงกรอบน้อยกว่า2ครั้งเท่านั้นแต่ได้มา1ประตูดังนั้นคู่นี้มีสกอร์ก็ถือว่าเกินคาดแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดว่าดูตลอด90นาทีเนี่ยความแม่นยำในการจ่ายบอลก็คือเรื่องเดิมที่ผมคิดว่าทั้ง2ทีมต้องสร้างมาตรฐานให้ได้เวลาเจอคู่แข่งที่สูสีกันคือยังเจอทีมใหญ่เนี่ยจะไปเซตบอลสู้เนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับด้วยคุณภาพนักเตะด้วยความเข้าใจเกมวินัยและก็สมาธิเนี่ยอาจจะเป็นรองแต่ว่าเกมรับเนี่ยทีมระดับนี้จะถูกฝึกมาอยู่แล้วให้มีความระแวดระวังดังนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับพอเวลาต้องมาเล่นเกมบุกใส่คู่ต่อสู้ที่มองถึงผล3แต้มได้เนี่ยบางทีมันก็เหมือนการเริ่มต้นใหม่ซึ่งมันก็มีทั้งช็อตที่ดีและก็ไม่ดีอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดตอนนี้ผมว่าอาจจะต้องปรับในเรื่องของแผนการเล่นเกมรุกนะครับซึ่งแน่นอนมันคือโจทย์สำคัญแหละไม่อย่างนั้นผลงานของพวกเขาคงไม่เป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้จงอางผยองเสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับและก็พยายามจะเล่นเหนียวแน่นแต่ปัญหามันก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งพอเน้นรับจะไปรุกแล้วก็อาศัย3ตัวรุกด้านบนแต่พอมาเจอเกมรับ4คน5คนโอ้โหยังไงก็เจาะยากครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่เปิดส่วนเรื่องของอนาคตโค้ชคนใหม่เนี่ยแน่นอนนะครับเมื่อชัดเจนว่าเทโรวิชไปแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าเกินวัน2วันนี้ครับบิ๊กต้อมคุณวัฒนาช่างเหลาที่เพิ่งจะเป็นนายกอบจ.ขอนแก่นคนใหม่ก็ต้องเร่งหากุนซือที่จะเข้ามากู้วิกฤตของทีมซึ่งตอนนี้บอกเลยนะครับว่าอยู่ในอาการโคม่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นทั้งที่จริงๆเนี่ยยังเหลืออีกเลขหนึ่งคือ15เกมแต่ที่ผมต้องกล้าพูดเพราะว่าตอนนี้ดูสถานการณ์การตัดสินใจของขอนแก่นเนี่ยดูจะช้าไปแล้วนะครับเพราะในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมกับพฤศจิกายนเนี่ย ถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าโปรแกรมในช่วงเวลานี้ของขอนแก่นเนี่ย มันมีงานที่ไม่ได้หนักจนเกินไปมีเกมที่สามารถจะมองถึงการกลับมาได้เจอคู่แข่งในโซนเดียวกันซะส่วนใหญ่แต่พอไปมั่นใจในโค้ชแล้วผลงานไม่มาเนี่ยการจะเอากุนซือคนใหม่มาเนี่ยโหบอกเลยนะครับตอนนี้โอเคเต็งเนี่ยคนอาจจะมองว่าเป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลแต่โจทย์สำคัญมันก็คือการปรับเปลี่ยนผู้เล่นในบางตำแหน่งและก็เวลาที่จะให้โค้ชเนี่ยเขามีโอกาสในการฝึกซ้อมปรับแก้ไข แล้วก็ดึงความมั่นใจของลูกทีมกลับมาตอนนี้ครับ15นัดของขอนแก่นยูไนเต็ดมีแค่7แต้มเพราะว่าเตะครบตามโปรแกรมหมดแล้วไม่ได้มีแมตช์ตกค้างตามทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยผมว่า33คะแนนเนี่ยมันรอดอยู่แล้วนะครับจะรอดในเกมสุดท้ายหรือว่าก่อนหน้านั้นก็แล้วแต่สถานการณ์ของทีมอื่นด้วยแปลว่าเลข2เนี่ยถ้าคำนวณกันแบบเอาคะแนนเป็นที่ตั้งตอนนี้ขอนแก่นมี7คะแนนย้ำอีกครั้งหนึ่งเลข2เนี่ยคุณต้องเก็บให้ได้ถึง26แต้มนะครับเท่ากับว่า15นัดที่เหลือเนี่ยพวกคุณต้องชนะ9นัดจาก15เกมครับพอผมย่อยให้ฟังแบบนี้บอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะครับและก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฤดูกาลเนี่ยมันไม่ใช่วัดกันที่เรื่องของโค้ชหรือว่านักเตะอย่างเดียวมันวัดกันที่การตัดสินใจของบอร์ดบริหารด้วยถ้าคิดช้าทำช้าเงื้อง่าราคาแพงสุดท้ายเนี่ยอาจจะสายเกินไปแต่ยังไงเอาใจช่วยนะครับผมก็อยากเห็นสถานการณ์ลุ้นหนีตกชั้นสนุกไม่ต่างจากการลุ้นแชมป์เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับให้มันเข้มข้นหน่อยไม่ใช่ผ่านไปยังไม่ถึง20เกมเลยเนี่ยเริ่มจะรู้แล้วว่าใครอยู่ท้ายตารางตอนนี้มันเห็นชัดแล้วว่าขอนแก่นกับนครปฐมเนี่ยดูจะถูกมองว่าจ่อแล้วแต่ผมยังเชื่อว่าด้วยคุณภาพรายบุคคลของนักเตะจงอางผยองถ้าได้โค้ชวังเข้าไปนะครับอาจจะมีโอกาสได้สู้มากกว่าที่เป็นอยู่และเกมในบ้านถ้าเก็บครบสถานการณ์หลังจากนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ณตรงนี้มินิลีกเนี่ยหมายถึงการเจอกันในกลุ่มของหนีตกชั้นเนี่ยขอนแก่นค่อนข้างจะเป็นรองเกมเลข2เนี่ยย้อนกลับไปเจอกับใครที่เคยแพ้ต้องกลับมาชนะให้ได้และต้องกลับมาชนะด้วยสกอร์ที่มากกว่าเพื่อเอาผลต่างด้วยส่วนม้านิลมังกรนะครับ3แต้มไม่ต้องสนใจนะครับฟอร์มจะฝืดอะไรช่างมันแต่ขอเพียงแค่ชนะในเกมที่ควรจะต้องเอาให้ได้และยิ่งบุกมาในฐานะทีมเยือนนี่คือโบนัสสำคัญเลยน่าจะคลายเครียดทั้งบอร์ดบริหารตัวนักเตะและก็โค้ชโบจักรพันธ์ปันปีด้วยหลังจากตรงนี้จะได้เบรกนะครับเพื่อฝึกซ้อมแก้ไขเสริมตัวซึ่งผมว่าต่างชาติต้องมีเปลี่ยนบ้างเพราะว่านักเตะไทยเนี่ยโดยภาพรวมก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วคือถ้าหากองหน้าสักคนหนึ่งอ่ะที่ถล่มประตูและฝากความหวังไว้ได้อ่ะระยองกลับไปเน้นเกมในบ้านอย่างเดียวในช่วงเลข2เนี่ยในมุมผมก็ไม่น่าจะเกินแรงแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนทีมมากแล้วทีมในกลุ่มเรดโซนเนี่ยมีการขยับกันเยอะจริงๆก็อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยแต่ว่าตลาดซื้อขายในเลข2เนี่ยผมทราบมานะครับมันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นเลยทำให้ระยองเนี่ยน่าจะโฟกัสกับเรื่องของการเตรียมทีมอยู่กับตัวเองมากกว่าและก็น่าจะพอมีรอยยิ้มไปได้อีกสักพักใหญ่เลยแหละครับส่วนคู่ที่2นครปฐมอันดับสุดท้ายนะครับสถานการณ์กำลังแย่หนักเลยเปิดบ้านเจอกับลำพูนวอริเออร์อันดับ12ที่ก่อนหน้านี้ก็แพ้มาเหมือนกันแล้วหากสะดุดอีกเนี่ยมีโอกาสนะครับจะมาลุ้นหนีตกชั้นในเลกที่2ขณะที่ผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ผลัดกันชนะในบ้านของตัวเอง 1-0 แต่แผลใหญ่ของนครปฐมคือการเล่นในบ้านครับฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยครับเก็บได้แค่4แต้มจาก8เกมหลังสุดแต่ว่าลำพูนก็พอกันเกมเยือนก็ไม่ดีครับไม่ชนะใครเลยโดยเป็นการเสมอ2แล้วก็แพ้ไป4นัดโค้ชธงชัยสุโกกีก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะไม่มีทาคุอิโตะที่เจ็บก็ต้องฝากความหวังตัวรุกไว้ที่วาโดโซเรสโนปาก้าประจวบกลางแล้วก็เลสลี่อับโบรที่ถูกดันขึ้นไปเล่นส่วนเลสซันเดรกามาก็สารประสานเหมือนกันนะครับตัวเป้าเป็นเจฟเฟอร์สันขนาบข้างด้วย ปีกความเร็วสูงแล้วก็มีความคล่องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมองลวินแล้วก็อนันต์ยอดสังวาลก็เริ่มเกมมาเนี่ยผมว่าเสือป่าราชาในยุคของโค้ชธงเนี่ยคือการกระตุ้นข้างสนามมันเปลี่ยนไปนะครับความกระหายของผู้เล่นมีแต่วัตถุดิบที่โค้ชธงต้องเรียนรู้ก็ต้องใช้เวลาบอลพี่ธงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือคือเขาเป็นคนทำงานเนี่ยคือเขาต้องดูและก็ซ่อมทีละจุดแต่ถ้าเกิดมีเวลาในการฝึกซ้อมก็จะลงรายละเอียดได้ซึ่งช่วงเวลานี้มันไม่ใช่เพราะว่ามารับงานปุ๊บเนี่ยก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันตลอดเพียงแค่คุ้นเคยกับบรรยากาศทำงานมากกว่านี่คือเรื่องหนึ่งที่ทีมมันพอจะเห็นทิศทางว่าจะเดินหน้าได้เร็วซึ่งก็มีหลายจังหวะนะครับที่เกือบจะได้เหมือนกันแต่พอทำเขาไม่ได้เนี่ยก็กลายเป็นลำพูนครับที่สร้างโอกาสได้2ครั้งแล้วก็ได้2ประตูเลยนะครับจากอนันต์ยอดสังวาลและก็อีกลูกหนึ่งเนี่ยคือโฟแบร์เปิดให้กับเจฟเฟอร์สัน take ตัวหม่งมุมแคบซึ่งไอ้ลูก2เนี่ยมันเหมือนจังหวะคือจะมีตัวตามประกบแล้วแต่ไปหยุดพอไปหยุดเนี่ยเจฟเฟอร์สันเหมือนตั้งใจจะหม่งชงแต่ว่าไอ้จุดที่หม่งเข้าไปเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แนวรับของนครปฐมเนี่ยชะงักกันหมดก็เลยดีพอที่จะกำหนดทิศทางได้เพราะว่าไม่มีคนเข้าไปกดดันไม่มีคนเข้าไปแย่งหม่งเลยดีพอที่จะเปลี่ยนจากการหม่งชงเข้าไปเนี่ยเป็นการหม่งเข้าประตูซะเลยและ2ลูกเนี่ยมาติดๆเลยนะครับภายในเวลาไม่เกิน2นาทีกาม่าเนี่ยก็โหสะใจเลยแหละครับมาได้ตามแผนอันนี้คือจุดเปลี่ยนที่1ในมุมผมคือถ้าเสียลูกเดียวเนี่ยพอมองเห็นทิศทางว่านครปฐมจะกลับมาได้เพราะรูปเกมอ่ะไม่ได้เป็นรองแต่พอเสีย2ลูกติดจากเรื่องของสมาธิคราวนี้ยากแล้วนะครับก็ต้องไปลุ้นว่าจะกลับมาตีไข่แตกยังไงซึ่งก็สู้ได้ดีนะครับมาได้จุดโทษด้วยอันนี้คือจุดเปลี่ยนที่2ครับอุตส่าห์ได้จุดโทษแล้วการฟาวก็ชัดเจนเพราะว่านัททีน้อยวิไลเนี่ยก็ไปชนจริงๆนี่ก็อดีตเด็กเก่าของนครปฐมนะครับที่โค้ชธงมีส่วนสร้างมาแต่วาลโดโซเรสด้านยิงพลาดติดเซฟของกรพัฒนาลีจันโออันเนี้ยอารมณ์ในการเดินเข้าห้องแต่งตัวเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะครับถ้าไล่มา1-2ครึ่งหลังออกอีกแบบนึงแต่พอเป็น0-2ก็เข้าใจได้ว่ายังไงเนี่ยเสือป่าราชาต้องเร่งมากกว่าเดิมก็พยายามทำแบบนั้นแหละครับแต่คุณภาพเนี่ยต้องยอมรับว่ายังมีข้อบกพร่องเยอะและก็ไม่สามารถกดดันลำพูนจนถึงขนาดที่จะเป็นเกมแบบวันเวย์ซึ่งสถิติในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความมั่นใจอยู่แล้วกับการยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งเป็นการยิงได้จากการยิงจุดโทษนั่นแหละครับแล้วติดเซฟที่เหลือเนี่ยในการเล่น open play ยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นครึ่งหลังเนี่ยทางลำพูนก็ดึงจังหวะเป็นด้วยเปลี่ยนตัวถูกช่วงอีกมือทองเฉยเลยนะครับการมาของเนเกบ้ากลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้ทีมการันตีการเก็บ3แต้มในช่วงท้ายเกมจากเทคนิคที่ยอดเยี่ยมนะครับกระดกเสร็จปุ๊บแล้วก็หาจังหวะในการเล่นต่อแล้วก็กระดกหลบผู้รักษาประตูอีกเนเกบ้าเนี่ยคือถ้าเกิดให้เทียบนะครับเรื่องของเทคนิคเนี่ยสไตล์แบบนี้แบบผมเลยคือถ้าเกิดผมจะเล่นสายคลาสสิกเนี่ยเนเกบ้าเนี่ยคือคำตอบเลยในการเป็นร่างทรงของเจวรปัฐจะได้เห็นภาพชัดๆเพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกต่างประเทศเนี่ยคืออย่างผมก็ต้องไปพวกแบบเมสซี่เลยมันก็อาจจะดูเวอร์ไปนะครับแต่ว่ามันคือความจริงพูดแล้วก็โมโหตัวเองไม่ติดทีมชาติแล้วนะหงุดหงิดมากเลยอ่ะปรับอารมณ์กันใหม่นะครับเข้าเรื่องไทยลีกต่อ 3-0 ของราชันโคขาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกลับมาชนะในไทยลีกในรอบ 6 เกมแล้วก็ทำแต้มขยับหนีโซนตกชั้นออกไปได้อีกหน่อยหนึ่งส่วนสถิติในการเล่นนะครับนครปฐมเนี่ยครองบอลเหนือกว่าสร้างโอกาสยิงก็มากกว่า 13 ครั้งแต่ยิงตรงกรอบแค่ 3 ครั้งซึ่งที่เป็นปัญหามากๆนะครับกับการเล่นในบ้านของพวกเขาส่วนลำพูนเนี่ยมีโอกาสน้อยกว่า 8 ครั้งแต่ยิงตรงกรอบมากกว่า 4 ครั้งแล้วได้มาถึง 3 ลูกก็ชี้ชัดเลยว่าเรื่องของความเด็ดขาดวันนี้นครปฐมต้องให้ลำพูนจริงๆคอมเมนต์เพิ่มไปหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเสือป่าราชาก็มีความเป็นห่วงเพราะว่าไปไปมาเนี่ยเปลี่ยนโค้ชมา 3 รอบแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ก็คือจบเลกแรกเท่านั้นนะแต่ในเคสของโค้ชธงเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าบอร์ดบริหารเนี่ยก็คงมั่นใจถือเป็นคนคุ้นเคยนะครับรู้มือกันอยู่แต่มันสำคัญที่ว่าตอนนี้โค้ชไม่ได้มีเวทมนต์ในการจะเสกเปลี่ยนให้ทีมเนี่ยมันดูดีขึ้นมาได้ในช่วงเวลา 3 เกม 5 เกมโอเคมีเวลาซ้อมมากขึ้นนะครับในช่วงเดือนธันวาถึงมกราแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าช่วงเวลาตรงนี้มันต้องมีการเสริมเติมแต่งด้วยเพราะโค้ชเนี่ยเป็นคำตอบชัดแล้วนะครับว่าไม่สามารถจะฉุดนครปฐมให้ดีขึ้นกว่านี้ได้มันต้องมีการเติมเต็มจิ๊กซอว์ที่เขาคิดว่าจะทำให้เกมรุกดุดันโค้ชธงเห็นปัญหาอยู่แล้วล่ะครับแต่เอาเป็นว่าสโมสรเนี่ยจะสามารถไปดึงใครมาได้ไหมตัวต่างชาติก็ต้องยอมเสี่ยงครับถ้าอยากจะอยู่รอดต้องเปลี่ยนต่างชาติทาคุอิโตะผ่านแต่จะให้แบกคนเดียวเนี่ยก็คงไม่ใช่ต้องมีตัวช่วยดึงความสนใจด้วยเลสลี่มาตรฐานก็ต้องอาศัยผู้เล่นที่มีองค์ประกอบดีด้วยดังนั้นเนี่ยมองไปที่ตัวจบสกอร์นะครับอันนี้เป็นจุดที่ผมว่านครปฐมต้องการมากถ้าโค้ชธงหาจิ๊กซอว์ตรงนี้ได้2ตำแหน่งนะครับย้ำเลยคือตัวบนเล่นต่างชาติหมดผมว่าพวกเขาจะกลับมาน่ากลัวขึ้นส่วนจะการันตีการอยู่รอดไหมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าถ้าแต้มในช่วงเล็กแรกเนี่ยยังไม่ขึ้น2หลักเนี่ยยังไงก็เหนื่อยแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอยากให้ทุกทีมสู้กันให้สนุกเพื่อให้แฟนบอลไทยได้ดูเกมคุณภาพจริงๆ ปิดท้ายกันนะครับคู่1ทุ่มเนี่ยเชียงรายอันดับ14ก็เพิ่งจะปลดล็อกชนะมาได้ในเกมล่าสุดเจอสุโขทัยนะครับที่เพิ่งจะผ่านเข้าสู่รอบ32ทีม FA ครับแล้วก็ได้พักมาเพียงแค่3วันซึ่งแน่นอนเชียงรายเนี่ยความสดมากกว่าไม่ต้องเดินทางด้วยเล่นในบ้านพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องมีแต้มในเกมนี้และไม่ได้มองเพียงแค่คะแนนเดียวนะครับซึ่งสถิติการพบกันในบ้านของเชียงรายเนี่ยเป็นกวางซงมหาภัยที่ไม่เคยแพ้ชนะ5แล้วก็เสมอ2ถือสถิติดีกว่าค้างคาวไฟแต่ว่าในบ้านซีซั่นนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเชียงรายเพราะว่า7เกมพวกเขาชนะเพียงแค่2นัดเท่านั้นแต่ตอนนี้ความหวังทุกอย่างอยู่ที่โค้ชไดเปียพลผานิชกุลนะครับที่กล้าออกสตาร์ทแนวรุกคนไทยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภัทรสร้อยมาลัยสิริโชคกันหนูแล้วก็ศิรสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ขณะที่โค้ชโดนัทกุนซือสุโขทัยก็วัดเลยเหมือนกันนะครับใช้ตัวไทย9คนในการออกสตาร์ทพักจอห์นบาโจและ2ต่างชาติเนี่ยก็มีแดนกลางคือฮิคารุมัตสึอิ และศูนย์หน้าฟอร์มแรงอย่างมาเทอุส ฟอร์นาซารีดีกรีรองดาวซัลโวณขณะนี้ยืนค้ำในพื้นที่สุดท้ายแต่ว่าคู่นี้เหมือนทันกันซึ่งเชียงรายเองเนี่ยพัฒนามาเยอะมากก็คือความแม่นยำในการเล่นพื้นที่ด้านบนของคู่ต่อสู้ไม่ใช่เพียงแค่เกม open play นะครับลูก set play ต่างๆเนี่ยก็ถือว่ากดดันได้ตลอดแต่โอกาสแบบจะแจ้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มาสักทีเดียวขณะที่ทีมเยือนสุโขทัยการ drop จอห์นบาโจแล้วส่งมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเห็นความแตกต่างซึ่งถามว่าฟุตบอลสุโขทัยมีระบบไหมคำตอบคือมีนะครับแต่คุณภาพผู้เล่นก็สำคัญเหมือนกันซึ่งพอบอลจะมาซื้อครึ่งหลังเนี่ยเหมือนเชียงรายก็รู้ตัวว่าพอต่างชาติของทางสุโขทัยลงมาแบบเต็มๆปุ๊บเนี่ยจะไปให้เล่นง่ายๆในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้ก็เลยต้องระแวดระวังเพราะระแวดระวังโอกาสมันก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาซึ่งพอเล่นไปท้ายๆเนี่ยดูเหมือนมียุบนะครับสุโขทัยเพราะว่าเกม FA คัพเนี่ยต้องเล่นถึง120 นาทีกว่าจะชนะอุทัยธานีมาได้ก็เลยจบ 0-0 ครับคู่นี้การครองบอลก็สูสีแต่ดูโอกาสยิงของเชียงรายดูดีขึ้นนะครับ11 ครั้งแต่ตรงกรอบต้องปรับเยอะเลยผมว่ายังไงกองหน้าต่างชาติก็ต้องมาในช่วงเลข2ต้องกัดฟันไม่งั้นเนี่ยลุ้นไม่ขึ้นส่วนสุโขทัยโอกาส8ครั้งไม่ตรงกรอบเลยนะครับแต่มีชนคานไปครั้งหนึ่งจากลูกยิงของเลอสันเทียมราชดังนั้นจบแบบแบ่งแต้มเชียงรายก็ยังถือสถิติไม่แพ้สุโขทัยในบ้านต่อไปและก็ยังมีคะแนนต่อเนื่องในยุคของทางโค้ชไดซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้อยู่ยาวๆแน่คงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนอกจากผู้เล่นโควต้าต่างชาติแล้วก็อาจจะมีนักเตะที่ BG อาจจะส่งมาให้ยืมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแนวทางของทางคุณฮั่นเนี่ยจะเป็นยังไงจะเอามาใช้เอามาปรับไหมหรือว่าอยากสร้างทีมจริงๆเพื่อทำ challenge ใหม่ๆคือโอเคผลงานฤดูกาลนี้มันไม่ได้ดีและในการลุ้นเลขตัวเดียวต้องหนีตกชั้นก็ขอให้รอดแต่รอดด้วยผู้เล่นชุดนี้ก็หมายความว่าฤดูกาลต่อไปจะได้เห็นผู้เล่นชุดนี้มีประสบการณ์มากขึ้นและก็เกาะอยู่กับทีมแบบต่อเนื่องเพราะว่าหลายคนก็อายุอย่างน้อย3เกมของทางโค้ชไดเนี่ยนะครับชนะ2เสมอ1ในเกมลีกนะแล้วแมตช์หน้าเจอกับนครปฐมจะเป็นการตัดสินไกลๆเลยนะครับว่าใครจะอยู่รอดเพราะถ้าเกิดว่าแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสครับที่เลข2จะโกยแต้มไม่ทันแต่เชียงรายตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับหาโค้ชโปรไลเซนเพราะว่าชื่อเนี่ยก็ยังเป็นชาบี้โมโรอยู่ในใบรายงานซึ่งสุดท้ายเนี่ยไทยลีกก็ต้องทำหนังสือทวงถามกฎยังไงก็ต้องเป็นกฎส่วนค้างคาวไฟเนี่ยผมว่าไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับเพราะว่าการจบเลกแรก15นัด21คะแนนอยู่อันดับ6เนี่ยมันตอบชัดเจนว่าพวกเขามาไกลกว่าที่คิดและต้องชมด้วยครับว่าวิกฤตที่ผ่านมาจากการที่โค้ชโดนัทเกือบจะตกเก้าอี้แต่สามารถเจรจาเพื่อเดินหน้ากันต่อแล้วทีมก็ค่อยๆมีทิศทางที่ดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่หลายๆทีมที่ใจร้อนเนี่ยควรจะดูเป็นตัวอย่างเพราะด้วยเม็ดเงินในการทำทีมการเสริมตัวต่างชาติหรือผู้เล่นไทยหลายคนเนี่ยเขาเสริมและดูสไตล์ของผู้เล่นนะครับว่าเหมาะกับ character ทีมหรือเปล่าไม่ใช่จ่ายน้อยจะหวังผลมากอย่างเดียวเขาก็ต้องพยายามดูด้วยนะครับว่าองค์ประกอบของแต่ละตำแหน่งมันจะสามารถบิวอัพผู้เล่นคนหนึ่งให้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ดียังไง ตามโจทย์ที่โค้ชต้องการนี่คือสิ่งที่ทำให้สุโขทัยประสบความสำเร็จไม่ต้องมาดิ้นรนหนีการตกชั้นในช่วงเลกที่2ตอนนี้พวกเขาจะวางแผนง่ายมากเลยนะครับในการเตรียมทีมเว้นแต่ว่าออกสตาร์ทเลก2แล้วแพ้ติดต่อกันประมาณ 6-7 เกมแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงส่วนโปรแกรมในวันนี้ยังมีอีก2คู่นะครับท่าเรือเปิดบ้านเจอกับหนองบัวในเวลา 6 โมงเย็นและก็ 1 ทุ่ม BG จะทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองปทุมเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดจ่าฝูงก็น่าติดตามทั้ง2สนามเลยเพราะว่ามีผลกับหัวตารางโดยตรงส่วนความเคลื่อนไหวในศึกเจลีกนะครับเคสของสุภโชคสารชาติก็ชัดเจนว่าเมื่อวานเนี่ยแม้คอนซาโดเรซัปโปโรจะไม่ลงเตะแต่ก็มีคู่อื่นๆซึ่งมีผลกับพวกเขาคือคาชิวะเรโซที่อยู่ในโซนปลอดภัยแต่ว่าแต้มเนี่ยยังไม่ขาดต้องหนีตกชั้นเหมือนกันปรากฏว่าเรโซสามารถยันเสมอกับวิสเซลโกเบจ่าฝูงได้ 1-1 1แต้มนี้เป็นแต้มที่ใหญ่พอที่ทำให้ซัปโปโรที่เป็นรองบ๊วยและก็ต้องเจอกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาตอนเที่ยงวันนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับตกชั้นอย่างเป็นทางการการตกชั้นในครั้งนี้ก็คือการร่วงไปเล่นในลีกรองในรอบ8ปีของคอนซาโดเร่ดังนั้นจับตาได้เลยครับเรื่องอนาคตของสุภโชคจะชัดเจนเมื่อไหร่แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าจะมีการประชุมนโยบายและก็วางแผนให้ชัดเจนและต้องมีการพูดคุยกับนักเตะแน่นอนส่วนทีมอื่นก็ต้องรอตามมารยาทซึ่งถามว่ามีทีมสนใจในตัวของเช็คอยู่ไหมก็ตอบไปเลยว่ายังมีแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการตกชั้นไปเจลีก2ซัปโปโรก็อาจจะ reset ใหม่ทั้งหมดเลยนอกจากเรื่องของสุภโชคแล้วก็คือเรื่องของอนาคตโค้ชคนใหม่ด้วยเนื่องจากมิชามิไฮโลเปโตวิชก็จะลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้คือประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะตกชั้นหรือว่าจะอยู่ต่อเนี่ยเขาขอวางมือกับทีมแน่นอนดังนั้นบอร์ดบริหารก็ต้องไปวางแนวทางก่อนว่าโค้ชจะเป็นใครซึ่งถามว่าโค้ชคนใหม่มาเนี่ยใครก็เก็บสุภโชคทุกคนแต่มันสำคัญคือว่าถ้าสโมสรมองถึงการทำกำไรเอาเงินมาบริหารจัดการทีมได้และมองถึงการเลื่อนชั้นภายในปีเดียวทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับทั้งการเก็บสุภโชคไว้หรือว่าการขายหรือปล่อยยืมไปให้กับทีมในเจลีก1มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับสโมสรทั้ง2แบบอยู่ที่การชั่งน้ำหนักมากกว่าว่าเขาจะมองแบบไหนซึ่งบอกว่าออปชั่นในการย้ายทีมมันก็ต้องมีสำหรับสุภโชคในกรณีที่คอนซาโดเรซัปโปโรตกชั้นเดี๋ยวความจริงมันก็จะเริ่มปรากฏมันก็เป็นวิถีของฟุตบอลอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะปิดดีลหรือไม่ปิดดีลเท่านั้นเองส่วนการกลับมาค้าแข้งในไทยลีกในตลาดรอบต่อไปเนี่ยผมว่าเป็นศูนย์อย่าง 100% และก็หวังให้เช็คเนี่ยโชว์ฟอร์มให้ดีนะครับหลังจากจบศึกอาเซียนคัพเนี่ยถ้าร่างกายของเขาสมบูรณ์พอไม่ได้เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนหลายสโมสรในเจลีกจับตาสถานการณ์อยู่แล้วครับไปต่อที่วงการฟุตบอลเด็กนะครับต้องยอมรับว่ามันกระเพื่อมขึ้นมาต่อเนื่องเลยตั้งแต่ทีมเยาวชน 17 ปีแล้วก็อยู่ 20 ปีของไทยเนี่ยสร้างทีมแบบจริงจังโอเคผลงานดีบ้างไม่ดีบ้างแต่กระแสส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าจุดติดและก็มีแรงเหวี่ยงกลับมาที่ฟุตบอลเยาวชนรายการต่างๆก็ต่อยอดมีการแข่งขันกันและทำให้เด็กเนี่ยมีเวทีแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นฝีมือของภาคเอกชนก็ตามอย่างที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็มีบอล7สีตอนนี้ก็มีรายการของ Asset ไว้ ที่ทยอยจัดกันในหลายรุ่นอายุนะครับและพอบอลเด็กบูมเนี่ยเด็กก็สนใจฟุตบอลมากขึ้นพ่อแม่เด็กก็ต้องพาลูกไปตามฝันอย่างการเปิดคัดนักกีฬานะครับของบุรีรัมย์เนี่ยผมก็เห็นภาพโหตกใจนะเพราะว่าเด็ก 2,000 ถึง 3,000 คนนะครับไปบุกล่าฝันกันตั้งแต่เช้าแต่ก็ไม่ได้มีคนจะเข้าไปเยอะนะครับเขาก็คัดกรองจากคุณภาพจริงๆและยิ่งผมมีโอกาสได้ไปเปิดดูคลิปนะครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาเปิดแคมป์อะคาเดมี่ให้กับช่อง 7ได้ไปดูความลับในการสร้างเด็กว่าที่นั่นเนี่ยเขามีแต่ละฝ่ายทำงานกันยังไงบ้างก็เยาวชนทั้งหมดตอนนี้นะครับเป็นหน้าที่ของน้องหนุนชนชนกชิดชอบรับหน้าที่ดูแลเต็มตัวลูกชายคุณเนวินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ผลงานจับต้องได้มาตลอดนะครับและก็ไม่แปลกใจกับความสำเร็จของอะคาเดมี่พวกเขาเมื่อได้เห็นเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ทั้งเรื่องของระเบียบวินัยที่อันเนี้ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าบุรีรัมย์เขาเน้นมากๆเลย4 ทุ่มต้องเก็บมือถือของเด็กๆถ้าเกิดเด็กจะลงมาเล่นมือถือต้องเล่นข้างล่างในโซนที่รวมกับเพื่อนๆเพื่ออยู่ร่วมกันนะครับไม่ใช่แยกย้ายกันไปต่างคนต่างอยู่เพราะฟุตบอลเล่นกันเป็นทีมสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็ใช้กับชุดใหญ่ในบางสถานการณ์เพื่อให้เด็กเนี่ยมีกำลังใจมีแรงผลักดันที่จะได้เห็นรุ่นพี่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเล่นดีคุณก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ได้รถบัสการดูแลเรื่องของอาหารการกินพยายามจะยกระดับนะครับให้มันเกินเด็กแต่ไม่ใช่ spoil ให้เสียคนนะครับคือพยายามเติมเต็มในสิ่งที่มันมีความจำเป็นเพื่อส่งผลต่อการพัฒนาเด็กโดยตรงก็แน่นอนนะครับเด็กแต่ละคนเนี่ยต่อปีก็อยู่ที่หัวละ 200,000 ถึง 300,000 บาทตีกลมๆนะครับ 300,000 บาทคุณก็คูณไปเลยครับ Academy ของบุรีรัมย์ก็มีเด็กอยู่110 คนขั้นต่ำที่เสียกับเด็กเนี่ยก็มากกว่า33 ล้านบาทแต่มันยังมีมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าผมเคยจำได้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยกับ Academy ปีนึงเนี่ย50 ถึง 70 ล้านต้องมีและถามว่าเด็กจะขึ้นมาได้กี่คนคือมันไม่ใช่เรื่องของปริมาณครับมันคือเรื่องของคุณภาพเด็กขึ้นมาคนหนึ่งขายได้ 30-40 ล้านนั่นแหละครับคือความภาคภูมิใจของสโมสรก็เป็นว่าโดยรวมเนี่ยมันอาจจะขาดทุนมากกว่ากำไรแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือองค์ประกอบของสโมสรฟุตบอลอาชีพครับมันต้องซื้อได้แล้วก็สร้างเป็นซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยมีระบบพวกนี้ครบอยู่ในตัวอยู่แล้วเหลือเพียงแค่เมื่อไหร่มันจะจุดติดจะมีเด็กไทยที่ขึ้นมาพร้อมๆกันเป็น10 คนซึ่งพวกเขาก็พยายามสร้างกับทีมชาติชุด U20 ชุดนี้ก็เป็นว่าไม่ง่ายนะครับกว่าจะสร้างนักเตะคนหนึ่งได้คือเด็กต้องมีทัศนคติดีก่อนเพราะไม่ว่าคุณจะให้เด็กกินอิ่มนอนหลับมีกฎเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าเกิดเด็กไม่ปฏิบัติตามทุกอย่างก็จบเพราะที่ผ่านมาก็มีเด็กหลายคนที่ถูกประเมินไม่ผ่านก็เยอะแยะไปดังนั้นการลงทุนกับหลายคนก็สูญเปล่าเสียค่าข้าวค่าน้ำส่งเรียนหนังสือเอาเป็นว่าในมุมแฟนบอลเนี่ยพูดถึงการปั้นเยาวชนมันง่ายแต่ในมุมคนจ่ายเงินเนี่ยเรื่องความอดทนต้องมาเป็นอันดับแรกเพราะกว่าจะมีเด็กคนหนึ่งที่บอกว่าเก่งเพียงพอเนี่ยมันไม่ได้มีกันขึ้นมาในทุกๆปีนะครับกว่าจะมีสุภโชคสุพนัทเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนอกจากนี้นะครับก็ยังเห็นเหมือนกันว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเขาเอามาใช้กับเด็กเลยไม่ว่าจะเป็นโรงยิมหรือว่าล่าสุดอย่างน็อตบอร์ดซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกหรือว่าทีมชั้นนำระดับโลกเนี่ยเขาใช้กันปรากฏว่าบุรีรัมย์ก็ติดตั้งเทคโนโลยีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้กับเด็กและก็ผู้ใหญ่ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นอุปกรณ์ในการทดสอบกล้ามเนื้อแฮมสตริงหรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังที่ช่วยในการประเมินความแข็งแรงและก็ความไม่สมดุลของไอตัวกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซึ่งเป็นจุดที่ถ้าเจ็บแล้วเนี่ยอันตรายมากเพราะถ้าเกิดเจ็บแล้วรักษาไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นเรื่อยๆและมันจะเกิดอาการบาดเจ็บบ่อยมากที่เราเห็นนักกีฬาจับนะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยเวลาออกตัวเร็วๆใช้ความเร็วในการเปลี่ยนทิศทางการเล่นการสปรินต์วิ่งด้วยความเร็วสูงเจ็บตรงนี้ทั้งนั้นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเดี๋ยวปืดเดี๋ยวกระตุกนี่แหละครับอุปกรณ์เนี้ยมันจะช่วยเรื่องตรงนี้คือดูแล้วก็ประเมินก่อนว่าถ้าเกิดว่าเด็กมีโอกาสจะเจ็บแล้วเสี่ยงเนี่ยเขาจะไม่ส่งลงและตัวเนี้ยมันยังช่วยประเมินนะครับให้เด็กมีความสมดุลร่างกายที่ดีเช็คพัฒนาการของกล้ามเนื้อที่ต้องยอมรับว่าสุดยอดมากก็แน่นอนแหละครับการสร้างเด็กของบุรีรัมย์เนี่ยคือพวกเขาทำจริงจังอยู่แล้วแต่กลับไปที่เรื่องเดิมเด็กจะมี mindset ดีแค่ไหนในการทำตามหรือว่าไปดูแลตัวเองเวลาที่ไม่อยู่ในสนามผมบอกนะครับว่านอกสนามเนี่ยเด็กรับไปเต็มๆยิ่งถ้ากินนอนแบบนี้เนี่ยโอกาสเจอพ่อแม่น้อยถ้าดีก็ดีเลยถ้าเสียคนเนี่ยก็หลุดไปเลยดังนั้นปีปีหนึ่งขึ้นมาสักคน2คนเนี่ยผมก็มองว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับจากเด็กเป็นร้อยอย่างที่โค้ชเฮงวิยาลาหกุลเคยบอกนะครับว่าการสร้างอะคาเดมี่ของชลบุรีก็เหมือนกันมันน่าสนใจนะครับหลายโรงเรียนหลายอะคาเดมี่เนี่ยบอกว่าอยากสร้างเด็กแต่สุดท้ายก็อดทนรอไม่ได้ยกตัวอย่างในพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขาเคยทำวิจัยมาเหมือนกันว่าจะมีเด็กกี่คนที่ขึ้นมาได้ในแต่ละปีเป็นตัวเลขออกมาสุดท้ายน่าตกใจนะครับเขาบอกว่า1ล้านคนเนี่ยเด็กจะประสบความสำเร็จเพียงแค่1,000 เดียวเท่านั้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 0.001% และ 0.001% เนี่ยก็จะมีการคัดเด็กออกไปเรื่อยๆถ้าเด็กคนไหนไม่ผ่านการประเมินมันก็จะเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยลงไปมากกว่านี้อีกดังนั้นสิ่งที่บุรีรัมย์ทำอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเหมือนการเพิ่มจำนวนเปอร์เซ็นต์เด็กที่จะประสบความสำเร็จซึ่งมันไม่เยอะหรอกครับอย่างเด็กในรุ่นของสุพนัสสุภโชคเนี่ยก็มีเพียงแค่ตัวเช็คกับแบงค์ที่ขึ้นมาแล้วสามารถติดทีมชาติเป็นนักเตะระดับ elite คือเป็นพวกที่แบบเหนือความคาดหมายเป็นนักเตะที่เป็น top class ขาดไม่ได้ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็สร้างเด็กมานานกว่าเราและเขาก็มีทรัพยากรที่ขึ้นมาเยอะแต่ถามว่าเขาก็มีคนล้มหายตายจากไปไม่ต่างจากเราเช่นเดียวกันเราต้องอดทนให้ได้เหมือนที่หลายชาติที่เป็นมหาอำนาจฟุตบอลเขาพยายามทำอยู่มาแล้วก็สามารถก้าวขึ้นไปเป็นระดับโลกได้ก็ขอชื่นชมบุรีรัมย์ในจุดนี้ครับที่พยายามสร้างแล้วก็ให้โอกาสเด็กมาตลอดปิดท้ายที่เรื่องของทีมชาติที่เตรียมทีมในอาเซียนคัพนะครับวันนี้วนมาที่เรื่องของสิงคโปร์พวกเขาเนี่ยก็เพิ่งจะประกาศรายชื่อออกมา30คนก่อนจะตัดให้เหลือ26คนปรากฏว่า30ตัวที่เรียกไปติดเนี่ยเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ใน S League คือลีกในประเทศของเขาหมดเลยครับไม่มีนักเตะที่เล่นในไทยลีกแม้แต่คนเดียวนั่นหมายความว่าสโมสรเขาไม่ปล่อยตัวแหละครับเพราะเขามีสิทธิ์จะไม่ปล่อยเนื่องจากรายการนี้ไม่ตรงกับการแข่งขันในปฏิทินฟีฟ่า 3 พี่น้องฟานดี้นะครับซึ่งอยู่กับ BG แล้วก็ท่าเรือทั้งอิรฟานฟานดี้อิกซานฟานดี้แล้วก็อิลฮานฟานดี้ก็ไม่มีชื่อแฮร์ริสจวตที่อยู่กับเชียงรายยูไนเต็ดรวมถึงยาขอบมาเลอร์ที่อยู่กับเมืองทองเหมือนตอนแรกก็อยู่ในข่ายแต่นักเตะดันมีอาการบาดเจ็บพอดีก็กลายเป็นว่าทัพเมอร์ไลออนเนี่ยจะมีแกนหลักจาก2สโมสรในบ้านเขานะครับก็คือแทมปิเนสโรเวอร์9คนที่เพิ่งชนะ BU ใน ACL 2 มารวมถึง Lion City Sailor 8 คนที่เคยบุกชนะท่าเรือในศึก ACL 2และมีคิวเปิดบ้านเจอท่าเรืออีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้าส่วนการตัดตัวให้เหลือ26คนเนี่ยนะครับเขาจะประกาศ6ธันวาคมแต่สิงคโปร์ยังดีนะครับพวกเขาจะแข่งอาเซียนคัพเกมแรกคือ11ธันวาที่จะเปิดบ้านเจอกับกัมพูชาส่วนเกมกับไทยเนี่ยจะเตะทีคือ17ธันวาคมเลยก็พอมีเวลาหายใจหายคอกันคล่องหน่อยแต่พอขาดตัวผู้เล่นที่อยู่ในไทยลีกเนี่ยก็เป็นตัวสำคัญในเกมรุกเท่านั้นเลยโดยเฉพาะอิกซานและก็อิลฮานเวลาเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยเก่งซะเหลือเกินเพิ่งจะฝากรอยแผลให้เรานะครับในคัดบอลโลกคือเก่งแต่กับพรี่แต่ในรายการนี้ดันไม่มาทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่เล่าให้ฟังนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube นะครับขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับกดเข้ามาได้เลยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่ง 400,000 ซับไปพร้อมๆกับเรา Facebook ด้วยนะครับทะลุ 13,000 14,000 15,000 มาเลยนะครับในช่วงสิ้นปีนี้ถ้ามีคนติดตามสัก 2-3 หมื่นคนเนี่ยโอ้โหชื่นใจมากๆเลยเช่นเดียวกับ TikTok ด้วยนะครับขึ้นอยู่บนหน้าจอทุกอย่างแล้วฝากกดติดตามทุกช่องทางสำหรับคนที่ไม่ได้กดแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ของ YouTube ด้วยจะได้หากันได้ง่ายเพราะบางคนบอกว่าหายากแล้ว search เท่าไหร่ก็ไม่เจอขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ